ต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับผมวันนี้เรามาที่วัดถ้ำพระผาป่องนะครับผมเป็นวัดที่3สำหรับการ ทอดกฐิน9วัดนะครับผมในทีมงานของลุงพลป้าแตนนะครับ ก็จะมีในส่วนของการรำถวายด้วยนะครับผม เอ๊ะนางรำทำไมหน้าคุ้นๆ เอ๊ะ เอ้า <laughs> นางรำหน้าคุ้นมากเลย <laughs> นี่ด้วยนี่ด้วย โอ้คุณแม่รำสวยมาก
ขออนุโมทนากับหมอลำอ้อรัตนาดาเรา ถวายเสียงแห่งพุทธบูชา ขออนุโมทนา สาธุกับประธานด้วย จากทาง
พี่ดามาไกลสวัสดีครับ โอ้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
สมเกียรตินะครับ
ครับโอ๊ตครับโอ๊ต พี่โอ๊ตจ้วงใหญ่เลยพี่โอ๊ต แน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้
อะไรนะครับ
คณะ กฐินสามัคคี
สวัสดีครับชื่อต้าครับผม
ซึ่งนำโดย
จากช่อง KOOHOOSOOTAR
คุณพงศรัตน์อึงอารี ท่านพิทศักดิ์อึงอาคุณยายดร.จิตราคุณ
อะไรนะครับ <laughs>
คุณเจริญคุณสุภัตราโตวัน คุณวัฒนีอึงอารีคุณกมลลักษณ์นามประกาย วันธนีอึงอารีคุณกมลลักษณ์นามประกายคุณพงษ์นรินทร์คุณสมฤดีธงชัยเจริญสิริ
อ้าวน้องแพมนี่โอ้ไม่เห็นไม่เห็น
ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล
โอ้อ้าวนี่ไงโอ้นึกว่าใคร
นายชัยพลคุณชัยพลหรือลุงพลนายสมพรป้าแตน
<laughs>
แล้วก็คุณปรีชาวิดีสาอันนี้เป็นกฐินสามัคคีทั้ง9สาย
ครับ
ตอนนี้ทางคณะที่
อ่า
ชาวบ้านน้อง
น้องแพมก็อยู่บ้านขัวสูงอยู่แล้ว
บ้านโคสูง ของเราที่ไปตั้งต้นแห่ขบวนมาจากบ้านโคสูงก็เข้ามาถึงยัง
ครับผม
วัดถ้ำพระผาป่องของเราเรียบร้อย
ครับ
ก็ขอเชิญเข้ามาด้านในนะขอเชิญเข้ามาด้านในส่วนท่านเจ้าภาพที่ได้อ่านรายนามไปแล้ว ก็ขอเชิญให้ได้นั่งเก้าอี้ ส่วนท่านประธานนะประธานใหญ่คุณสมบูรณ์คุณทิพรัตน์อึงอารี
อ๋อ
มาถึงหรือยัง
คร
ช่วยัสาธุสาธุช่วยดูแลด้วย
บผม
นะคะที่มาร่วมงาน บุญกฐินแล้วก็ขอขอบพระคุณ
ส่วน FC นะแฟนคลับของลุงพลป้าแตนตอนนี้เต็มพื้นที่ของศาลาวัดถ้ำพระผาป่องของเรา วันนี้มีถ่ายทอดสดออนไลน์ทั่วโลกญาติของเราที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ใน
จ้า เลย <laughs> นี่
ภูมิภาคของประเทศไทยว่าไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญด้วยกันในวันนี้ให้ได้อนุโมทนาบุญกับเราด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้คนอื่นๆได้รู้กิจกรรมบุญของเราด้วย
นางรำมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ โอ้ยว่าเสียไปใส่ มาลอยลำอยู่นี่เนาะ
ใครที่รู้จักท่านเจ้าภาพทั้ง
แม
9 ท่าน 10ท่านนี้
่ตั้งใจมารำเลยแม่
ก็ช่วยดูแลด้วยกันแล้วกันให้นั่งยังที่นั่งรับรองที่ทางวัดได้จัดไว้ให้
อ๋อปกติรำให้วัดพระผาป่องอยู่แล้ว อ๋อครับผม
ก็แล้วเดี๋ยวตอน
แม่รำทุกปี
เราจะเริ่มพิธีจึงจะมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ไหว้พระ
แม่ยังไม่กินข้าวเลยแม่
ก็ไปกราบพระคนนะมาบอกกราบพระ
เอาผมคือกินแล้วสนะ มาหัวนี่ใส่เลย แม่แต่งตัวตั้งแต่กี่โมง
แต่งตัวตอนไม่ใช่สายก็มาเลยเพราะมันใกล้ๆเนาะ
อ๋อ นี่นะครับต้นไม้นำโชคนะครับผม กระถางอยู่ด้านบนดินอยู่ด้านบนนะครับในส่วนของรากอยู่ด้านล่างนะครับ
วันนี้ออกสื่อนะเราไม่ต้องไป ให้ช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง 3 มาทำรายการ
นี่บรรยากาศ
วันนี้ยูทูบเบอร์เห็นบอกว่า
บรรยากาศภายในงาน
ใหญ่ที่สุดมากที่สุดในประเทศไทย
นี่นะครับ
รวมกันที่นี่วัดถ้ำพระผาป่องแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะติดตามรายการสดๆตอนนี้เลย
บรรยากาศภายในงาน
ต้องขอขอบคุณ
ใกล้สู่พิธีการแล้วนะครับผม ทีมยูทูบเบอร์ พร้อมนะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่ทนายสมเกียรตินะครับผมแล้วก็จะมีทางประธานในพิธีนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับผม ต้นกฐิน สายลุงพลนะครับผมแล้วก็สายทางพี่ทนายนะครับผมก็ร่วมกันนะครับ
ขอเชิญคุณรองศาสตราจารย์ดร. วนิดาสัจพันโรจน์นะที่เก้าอี้รับรองด้วย ถ้าถึงแล้วก็จะนั่งยังเก้าอี้รับรองนะที่ทางคณะกรรมการทางวัดของเราได้จัดไว้ให้ ทั้ง9สายทั้ง9สายแล้วก็คณะรวมกัน10ท่าน10กว่าท่านนี้ถ้าหากว่า
ดูบรรยากาศนะครับ
มาถึงยังวัดถ้ำพระผาป่องก็ให้ได้นั่งยังเก้าอี้รับรองที่ทางวัดจัดไว้ ส่วนพิธีการและกำหนดการก็จะขอแจ้งขั้นตอน
นี่ คนดังของเราอีกท่านนะครับพี่หลวงมาไกลนะครับวันนี้ก็
พิธีการก็จะเริ่มจาก ประธานตัวแทนของ
มาร่วมงานบุญด้วยนะครับผม
ทุกคนทุกท่านตัวแทนของทุกสายจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
วัดนี้เป็นวัดที่ 3 นะครับผมในการ
จากนั้นเราก็จะเริ่มด้วยการไหว้พระและก็สมาทานศีล
ที่ทีมลุงพลป้าแตนนะครับผมแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์เนาะ
ต่อด้วยการถวายผ้ากฐิน ถวายผ้ากฐิน ใครที่ยังไม่มีผ้ากฐินจะร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยก็
เรามาทำในส่วนของมหากฐินนะครับผม
ที่เป็นผ้าไตร
เป็นวัดที่3 แล้วนะครับผม
ละ 500 บาทนะติดต่อขอรับได้กับคณะกรรมการอยู่ทางด้านหลัง
ถัดจากวัด ดานพระอินทร์นะครับผมวัดพุทธนคราภิบาลนะครับผมแล้วก็วัดนี้
ปัจจัยเราก็ใส่ในตู้บริจาคใส่ในขันได้เลย รับผ้าไตรแล้วเราก็จะได้ถวายด้วยกันกับ
วัดถ้ำพระผาป่องนะครับ
คณะใหญ่ กับทางเจ้าภาพผู้ใหญ่ ที่ มีผ้าอยู่ทางด้านหน้านี้
ตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงก็ไม่ไกลจากกกอกนะครับ
เราเองก็เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยได้นะรับผ้าจากทางคณะกรรมการทางด้านหลังไตรละ500 บาทไตรละ500 บาทที่เป็นผ้าขาวก็มีนะอันนี้100 บาทท่านพระอาจารย์แจ๋วแจ้งไว้ว่าใครที่ร่วมทำบุญ300 บาทรับวัตถุมงคลเป็นพระปิดตา พระปิดตาวัดพระนำโชคด้วย
เดี๋ยวเข้าสู่พิธีแล้วนะครับผม
ขอแจ้งต้นของกลุ่ม FC สายลุงพล ที่เอาบัญชีอาจารย์ไปเปิดไปใน กองผ้าป่ากองกฐิน กองสายลุงพล ตั้งแต่วันแจ้งมาแต่ว่าอาจารย์ก็ตัดออกไปที่แรกอาจารย์จะให้เอาเข้าธนาคาร ธนาคารกสิกร และทีนี้บังเอิญ ประสานกันผิดก็เลยไปเข้าในบัญชีที่อาจารย์ลงในกำหนดโบชัวมันก็เลยมีมาหลายเจ้าถึงหลายเจ้ายังไงแต่เป็นหลักก็เป็นสายของกลุ่มลุงพลถ้าหากว่ามาจากสายอื่นก็จะแจ้งอาจารย์มาและที่อาจารย์ก็ตัดออกไปตามที่เขาแจ้งมาตอนนี้ ยอดที่เขาตั้งแต่เราประกาศเข้ามาปุ๊บเงินก็ไหลเข้ามาวันละเจ้าละ100เจ้าละ200 200จนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งป่านนี้แหละอาจารย์ก็ดูอยู่เงิน FC สายลุงพลก็ไม่เยอะแต่มันหลายเจ้า ก็เป็นเงินอาจารย์รวมได้ยอดตรงนี้ปัจจุบันนี้ของตอนนี้นะ มัน
โอ้โห
239,960 บาทสายกลุ่มลุงพล
สาธุสาธุสาธุนะครับผม
สายของลุงพลที่เอาบัญชีอาจารย์ไปนะ ปกติถ้ามันเข้ากสิกรนี่จะทีนี้อาจารย์ก็เลยจะไปทำ เรื่องน้ำลงกสิกร ตอนนี้ยอดตอนนี้ 239,960 เป็นสายของ FC สายลุงพลคนละ100 200 500ก็มีพันก็มีแต่ก็ มีจำนวนไม่ เรียกว่าก็มาเรื่อยๆอันนี้ยอดตอนนี้
สาธุบุญกับ FC ด้วยนะครับผม
ขณะนี้นะ
อันนี้เฉพาะยอดในบัญชีนะครับผม
ครับก็เป็น ตัวเลขที่ แจ้งเป็นเบื้องต้นเฉพาะในสายของลุงพลป้าแตน จากแฟนคลับจาก FC ของลุงพลและก็ป้าแตนเอง จำนวน 239,960 บาทนะครับอาจารย์ครับก็ขออนุโมทนานี่ยังไม่รวมทั้งหมดนะยังไม่รวมกับสายอื่นๆอีกทั้งหมด
239,960
อ๋อครับผมนี่เฉพาะที่ผ่านระบบ e-banking นะระบบออนไลน์ทำบุญผ่านระบบออนไลน์ ก็ 200,000 กว่าบาทก็ขออนุโมทนานะครับและเดี๋ยวเราจะทราบหลังจากที่เราถวายส่วนที่เป็นผ้ากฐินเรียบร้อยแล้วก็จึงจะมาแจ้งทั้งต้นแล้วก็ต่อยอดกันในวันนี้ก็จะได้ทราบตัวเลขที่ชัดเจน ในระหว่างนี้ก็ท่านที่ อยู่ด้านในแล้วยังไม่มีที่นั่งนะก็หาที่นั่งให้เรียบร้อยกันซะก่อนเมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็จะได้เริ่มพิธีในการทอดถวายผ้ากฐินกัน ส่วนกล้วยทอดเบรกแตกนะก็ยังเปิดบริการแต่ว่าช่วงนี้เราก็ชะลอไว้ก่อนนะหยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ทอดถวายผ้ากฐินเสร็จแล้ว เราจึงจะไปรับบริการโรงทานและโรงทานที่มาเปิดบริการ รวมถึงโรงทานของแฟนคลับลุงพลด้วย
เดี๋ยวหลังจากที่
มี
ถวายผ้ากฐินเสร็จนะครับเราก็จะมีการรวมยอดในส่วนของยอดในบัญชีที่ FC
หลายคนหลายท่านนะที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับลุงพลป้าแตน ของเราปีที่แล้วก็มาปีที่แล้วก็มาปีนี้มาอีกไม่เฉพาะลุงพลเท่านั้นนะ FC ก็มาด้วย
โอนเข้ามาในบัญชีของวัดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เงินสดที่ติดต้นกฐินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะว่า
แล้วก็มียูทูบเบอร์ตอนนี้เราไม่ต้องไปว่าจ้าง
ยอดรวมนะครับในสายของลุงพลป้า
ช่อง 5ช่อง 7 ช่อง3 ช่อง 9แต่อย่างใด
แตนเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
ช่อง8ช่องวันอะไรเราก็ไม่ต้องนะเรามีหลายๆช่องด้วยกันเนี่ยเผยแผ่ทั่วโลกนะให้เป็นที่รับรู้รับทราบถึงกิจกรรมบุญของเราในวันนี้ด้วยกันทั้งหมดเลย
นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง KOOHOOSOOTAR ช่วยกันดันช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านไม่มีโอกาสได้มาเขาเหล่านั้นท่านเหล่านั้นไม่มีโอกาสได้มา อาจจะไปทำบุญที่อื่นวัดอื่น